นะคะ ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ1 คูณ 1เท่ากับเท่าไหร่คะ เฮ้ย พัตตี้ เอ้ยไม่ใช่สิ เธอชื่ออะไรนะ เธอเป็นเพื่อนใหม่เหรอ เราอ่ะเหรอชื่อว่า หัวมอน อะไรนะ เราชื่อว่าหัวมอน หัวมอนเหรอ ใช่แล้วน่ะ นี่หัวมอน1 คูณ 1เท่ากับเท่าไหร่อะหัวมอนบอกเราหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปตอบครู1 คูณ 1อ่ะ1 คูณ 1ก็เท่ากับ1อ่ะ เธอชื่ออะไร เราชื่อมินนี่น่ะ อ๋อมินนี่เท่ากับ1อ่ะ คุณครูคะ คุณครูคะ ว่าไงคะเด็กหญิงมินนี่ หนูตอบได้แล้วค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กหญิงมินนี่ อุ๊ยพูดผิด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กหญิงมินนี่ปอลิสอ๋อ เท่ากับ1ค่ะ เด็กหญิงหัวมอนทำไมคะคุณครูเธอไปบอกเพื่อนทำไมคนที่เขาเป็นคนง่าวนะ อ้าวเขาเป็นคนโง่เหรอคะ ก็ใช่แล้วไงครูถึงบอกว่าห้ามบอกเขา เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้ไงล่ะ อ๋อค่ะคุณครู หัวหม่อนก็อย่าไปบอกเขาอีกนะลูก ค่ะคุณครู เด็กหญิงหัวหม่อนลินสอน ข้อนี้2 คูณ 1เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ2ค่ะคุณครูหม่อน
ไม่เสร็จกับวันเนี้ย
ค่ะ